พอทางไปนะนี่กูไปซัก
ว่าพูดลง
กูแลนละพวก
เลี้ยงชื่อม่วนม่วนมียิ่ง
เออตัว อีเห็นนี่นะ ทักทายทุกคน มันนี่วิจัยสิเดินทางเข้าป่านะ ตอนนี้วิจัยเข้ามาเอาเครื่องอยู่ไห้นี่ เครื่องก็เอามา แล้วล่ะตอนนี้สิเดินทางไปอยู่ ช่วยทีมงานรอท่าอยู่ทางปุ๊ มันนี้ขึ้นป่าก็สี่คนเลย มีมาน้อยแล้วก็มาต้น แล้วก็บอละมอน จึงได้ไปติดตามมึงนะ มันนี้ฝนตกหากระยาทุกคนเลย ช่วงนี้เป็นเป็นพายุอยู่ พายุเข้ามันนี่เขาวะ แต่จังใดก็สิเดินทางขึ้นป่านะ ไปติดตามมันนำกันว่าสิมานบ่ขึ้นรอบนี้ ได้ขึ้นแต่แต่โดนแล้วทุกคนเลย เพราะว่าบ่บ่ว่างนะ อันนี้ก็ว่างแน่ก็สิขึ้นนะ ทีมงานเนี่ย ทางทางนี่ทุกคนเลย สี่คน ไปนอนตะฝนอยู่ป่าพุ่นได้
ไปไป
เอ้ยนายพรานเพิ่น
โคตรเพิ่นนักกระสีนังนักเกอ
เดินทางทุกคนเลย
เอาคุณโทษแต่เพิ่นบ่ โอ้ยเราไปจัดนั่น
ต่างกันทุกคนเอ้ย สงสัยสีค้ำแล้วเบิ่งฮอด ป่ามันนี่นะเพราะว่านี่ก็บ่ายโมงแล้ว ทางเอาไปยังยะอยู่ เริ่มยะแต่อยู่โคกแล้ว น้ำก็แตะบ่อทุกคนเอ้ยเป็นน้ำทรายมาเลยตามทางนี่ก็ มันก็เลยเฮ็ดให้ทางเป็นหลุมนะ
พอมันเรื่องนี้ พวกชอบนี้เลย
นี่นะทุกคนเอ้ยรถตายเมื่อก่อนเนี่ย มาใช่นะ
บ้านเลย
เออ
แรงข้างบ่
บ่อนที่รถค่อยตายก่อนนี่นี่ทุกคนเลย มารอบนี้ไข่ได้นะ มันบ่นักไปเลย
กูได้เห็นนะเขาเป็นคู่มาถึงว่าป้ามานะ
<laughs> เขาเอาปดใช่นะ ตอนนี้ทางเข้าไปก็ยังมาทันครึ่งทางครับทุกคนเลย น้าฝนยังก็เริ่มมาแล้วครึ้มแห้งขนาด
มายุ่งเขาจังมือว่ะ
ทุกคนเลยฝนตกแห้งนี่จ้าข้าวเช็ดยังไงนะ
คอย เอา กระเป๋าได้ไหม
หรือว่าเฮาสิหยุดก่อนบ่ฝนตกนะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ย่านแต่ความ
บ่หยุดได้ไปต่อเลยได้
ย่านแต่ความห้วยบ่ได้นะเพราะว่า ฝนมันตกเริ่มแห้งนะเพราะว่ามันเริ่มมาแล้วนี่
แย่งไปเลยเลย กันน้ำ
มาชุดก่อนนี่รถทุกคนนะจมอยู่นี่ทุกคนเลย
นี่เลยชั่วโมงปลายนะ
แต่ตอนนี้เขาขึ้นมาเทิงพี่เต็นนี่นี่ตอนนี้ละรถติดข้าเมื่อก่อนนะ
ตาพิษ ตาพิษสปะนี่เห็นเลย
เออฝนก็ตกแล้วทุกคนเอ้ยตกก็ตกแห้งพอบาดนี่ เฮาก็ยังมาทันฮอดกระต้องอยู่ใกล้แล้วล่ะ ฮอตเขตกระต้องแล้วก็ หมดเลยฝนก็แห้งกันแล้วรถตอนนี้ โอ้นี่ก็เป็นชาวบ้านกระต้องเอ๊ะฟ้าดักนี่ก็เป็น โอ้แลนละพวก ไปไปไป โอ้ยมีแต่น้ำทุกคนเอ้ยเฮ็ดจังไดบาดเลยโคมมาแล้วทางไปฮะนี่กูไปซัก นาดแม่ยังหูจักความก็ตุคอยทุกคนเลย คอยยังบ่เข้าโฮมหมดลกนี่ ลุย ตกแบบนี้นี่ ถ้าเบิ่งเวลาเข้าไปฮอดห้วยทุกคนเลย ฮอดห้วยนี่บ่ฮู้ว่าน้ำสิหลายบ่นะ อันตรายที่สุดคือห้วยที่เราจะไปนี่นะมันเป็นห้วยลึก เตะไปแล้วทุกคน โอ้ ว่านั่นเก่งนี่เยอะเข้ากี่แม่กันบ้าง น้ำกับโคมมันละทางนี่ครับ พักขนาดไปเลยเอ้าลงไปฝนก็แห้ง เบิ่งหน้าคนเยอะเข้านะทุกคนเลย ได้ละ
ไปได้กว่าคำนี้พบ
อ๋อทางกะทางลี่ทุกคนเลยยากขนาดนี้กะ
ทางนี้เลยเฮ็ดน้ำไหลลงโล
น้ำมันไหลลงนี่ก็ไปโหยอยู่นี่ คนก็บ่มีหยุดเลยทุกคนได้ตกว่ายา
ตัวแต่ว่านั่นแหละกี่นะแค่แท้
ยังดีนะมันตกมันเบาลงแล้วนะ
ไปตามเจ๊หมอนี่
แต่ ช่วงเมื่อกี้แห้งเลยเมื่อกี้ทุกคนเลย
ตามได้ก็ทราบ
รถปีนหล่น ดีนะพี่เจ็บ
นั่นแหละดูไฟแล้วก็ เฮ้ยชิคก่อนชิคก่อน
กินไม่ได้จุเลย มอนยาตะเกียบเฮมอนนะ
โอ้ยุกเปิดมาพี่ไง
ปีนเมื่อกี้ว้าทุกคนเลยโต๊ะฮอตที่กินดินปุ๊บ โอ้ย
เฮ้ยมันมีบ่
น้ำมาทุกคน น้ำก็ลายเพราะว่ามันแห้งรีพลกันเริ่มแห้งไม่ไรได้กันนะ ขึ้นหอมเมื่อกี้นี่อันตรายแห้งทุกคนเลยและลงหอมเมื่อกี้นะ สองสองขึ้นก็อันตราย โอ้เป็นตะยานเลยนี่ เพื่อมันเงงกระดอนนี่ มอน ตัววิญญาณนะมอน
ลอยขนาดนี้มีของกันแล้วย้ายไปดิ
อ๋อ โอ้โหลึกเลยนะ อันตรายอันตรายแถวนี้ <laughs> เลิกทางแล้วนี่ โอ้ย รถขึ้นหอมเมื่อกี้อันตรายแห้ง
น้ำกำลังมา คือว่าหารถโคนโห้ย
โอ้โห ระหว่างทางมันมาละมอนมันหิวข้าวค้นหาข้าวเอามากินแล้วทุกคนเลยโอ้น
คุณมาติดเข้าก่อน
เอากินข้าวแล้วก็เดินทางต่อเพราะว่านี่ก็ยี่ห้อสี่โมงแล้วทุกคนเลย กินกันทุกคน แจ่วไปได้ กระมากระถิน เอากินตะฝนเนี่ยทุกคนเลยชามหอดนะเพราะว่าเรามาเดินทางมันนี่ก็ไกลละ ไกลที่จะถอยกลับกับประเทศละ สู้ต่อไปละ
เอ้ยมือนะ มามือมือ
มาละมอนฮอดมีแห้ง เพื่อเมื่อ
ทางมันยาก มามาอีกเขาอ่อยพล
เดินหน้านี่ถอยไปได้ละทุกคนเลยกระเทินละ
อ่าตัวก็ดูดูน้องเฟซกันนะ จำไปได้กับเสียได้ปะ
เอากินข้าวยาแล้วเดินทางต่อทุกคนเลยเพราะว่ายังไกลอยู่นะ หนทางไปก็มีแต่ขี้ตมนะวัด ฝนมันหยุดแน่ละ เริ่มหนาวทุกคนเลยเพราะว่าเบรกมาละ เราก็เข้ามาใกล้ที่ฮอดบอนจุดหมายแล้วได้ มาก็ฮอดป้าแต่ยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเริ่มหนาวเป็นมวยหนาวอะไร
ยังมาทันฮอดบอนเขาอยู่นะ หนาวละ มาหม้อแดงเต็ก
ทำยุทธนะ
<laughs> หนาวแฮะ ทางเข้าไปก็นำมา ไปเบิ่งบ่อนที่น้ำลายๆฮะก้อนนี่ทุกคนเลยน้ำจะท่วมรถนะ
แค่นี้ได้อยู่เออ
วิทย์ก็ดีคอนได้
ฮะ
นำมาทุกคนเลย
เวทมาในทางนี้นั่น รีบแก้มน้ำของเรา
ค่า
ทางกันแน่นนะแน่
คน น้ำลายๆที่ท่วมรถนะนี่ทีมงานเข้ามาออกมาทางนี้ได้ ทางนี้มันเป็นทางลี้ เขาถ่ายทางออกมานี่นะ แต่ตอนนี้บ่กล้าลงละเพราะว่าน้ำมันลายน้ำหมดพี่ น้ำลายโพด เราก็เลยออกมาทางนี้ เดี๋ยวสิ่งของห้าสิเปกนะเพราะว่าสิ่งของเขาอยู่ในรถ ถ้าเขาลงเขานะมันจะท่วมฮอดรถเขานะ ทางก็ถือว่าลำบากแห้งดีทุกคนเลย รถกะเชดุเลยมาชุดนี้กะ ตามเธอที่เธอซ้อมละ โอ้น้ำน้ำนี่ก็มีแต่น้ำนะทุกคนเลย ว้าน้ำท่วมทาง ทีมงานเราก็เล่งไปเล่ง นี่ก็ยังค้ำอยู่ได้เพื่อจะใช้เลขสามได้ก็ปู้ทางกะ อ่า ล้างรถยามมึงงามขึ้นถึงโห เวลานอนไปได้ เพิ่นหามานอนท่าละเมยเมยเดินทางไงนี่นะปู้ลำบากแห้งทุกคนเลย
ตามที่ท่าน
ทางก็ถือว่าพังแห้งนะเพราะว่าฝนมันตกแห้งอะไรนะ
นั่นนะอู้ทุกคนเลยที่ทางซื้อ ใช่ป่ะ อู้นะ
ฝนมันถล่มหนักช่วงนี้นะตกมาเชื่อเดินนี้ละฝนนะนี่ทุกคนเลยยอมรับเลย
ที่ทาง ชื่อนะ ที่โจ ชื่อว่าชื่ออะไร
ตก สามที่มือเมื่อกี้ก็ตกเล่นๆอยู่ ชุดหนึ่งนะมันเป็นสิบกว่ามือเลยมันตกนะทุกคน ฝนตกหนัก เอามันนี่เดินทางไปต่อได้ อ๋อเคยจีฮอนบนนอนแล้วทุกคนเลยว่าจีนอนน้ำคำ
ว่า
เออบ่อนนอนจีนอนทุกคนเลย ฮอดพอดีหกโมงพอดีฮอด สิบแปดนาฬิกา เพื่อขาดก็ อันเอาไม้ดังไฟก่อนทุกคนเลย เอาไม้นี่ทุกคนเลยดังไฟนี่ ดังไฟก่อนเพราะว่าจะมียุงลายได้ เพราะว่ามันจะบ่เป๊กอยู่ข้างในนี่ ดังง่ายกว่าเอาดึงเอาพันเอาอยู่นี่มันจะดังง่ายได้ แล้วก็ พันมาได้ละเดี๋ยวสิดังไฟก่อนนะเพราะว่าข้างในมันจะบ่เปียกได้ไหมนะ ทีมงานก็กางพยางเรียบร้อยแล้วนี่ กางพยางดังไฟอย่างเสร็จเรียบร้อยก็พอดีมืดทุกคนเลย คือทีมงานนะครับพวก ตำหุ่งพวกทน
อยู่ไกลกันพวก
พุ่นได้มันให้กินอยู่ได้ โอ้ย พุทธิโยสีมือได้มันนี่ได้ คกนะ
อืม
ไม้กระบัง
ขอให้ไปแล้วล่ะไปช่วยเขา
<laughs> ลืมคกมาชุดนี้นะ
เงินลืม
ไม้กระบังเขาละสถานการณ์ตอนนี้ก็ ถือว่ามืดแล้วทุกคนเลย ทีมงานเขาตำจะกระชามโลด
มันลายพวกละ
<laughs> ยันแต่ไม่อิ่ม
อืม เม็ดอยู่ว่ะ ตายไงก็ท้องไง
ตาใหญ่ก็ท้องตอน
ท้องมาหน้าโลด
อาหารมื้อแรกก็คือตำมะฮุ่ง กินอยู่ทางกับปลาแดะกับมะกะถิน
ได้มา
ไปกินนะเยอะข้าวละ
โอเค ไปกินข้าวแรงมัน
มาทุกคนมากินข้าว ตำหุ่ง สีมือต้น นี่มากระถินเนาะกะ ดู แต่แซ่บละ เยอะข้าวแห้งนะ
แม่มันกินข้าวจังว่า
ต้องตำไปเละ
ตามเยอะนะครับ
มันคือว่ะ ขึ้นมันคนละขึ้นเลย
ขึ้นผู้ชายขึ้นผู้เฒ่าเด้ คนละขึ้นมา
อืม เอาไปข้าวแห้ง
ตำหุ่งไอ้คำใหญ่ใช่ไหมมาแต่ไอ้คำน้อยๆแต่ ก้อยไก่คือคืนนี้ป่ะ
นะขอขอขอโดนข้าวกันทุกคนเลย พักผ่อนหน่อยหนึ่งทุกคนกินข้าวยาแล้วกันวันนี้การสิไปหาการก็มาเลย หาอยู่หากินนะบางทีมื้ออื่นเราก็อาจจะไม่ได้มีกินได้ เพราะว่าตอนนี้ก็ฟ้ามันยังดังอยู่เลยฟ้ามันร้องอยู่ เราไปหากินก็มาเลยไปหาก้านหนูก้านอย่างนั้นแหละทุกคนเลย ช่วงเขาว่าต้นเบิ่งกาไปก้านเบิ่งกระปู ทีมงานก็เดินหน้าก่อนทุกคนเลย ติดตามเบิ่งนะว่าสิมานบ่นะ ทีมงานเห็นหนู หนูต้องข่าว ทีมงานเห็นหนูขึ้นนี่ เงียบเลยทุกคนเลยพอเห็นเลย ทีมงานเห็นหนูเขาไม่ได้ครับ มาทันมาฉายเลย ฝนเริ่มตกแล้ว เอ้าเดินทางคืนก่อนไหมกลับไปบอด ฝนมันกำลังมานี่ มาฮอดบอดแล้วทุกคนเลย หาพักผ่อนกันเลยทีมงานยังมามาเลยสองคนเพิ่นไปการกระปู ฝนมันก็ยิ้มยิบอยู่เลยนี่ จุไฟไว้ยันยุงมานะ นี่ข่าวว่ามอนมาเลย ว่าต้น
มาได้ไปมื้อนี้นะ
มันมาเลยทุกคนเลยนี่
นี่ผลงานก็ได้
อีเห็นอีเห็น
เห็น
อ่าตัว
เลี้ยงชื่อม่วนม่วนยิ่ง
อ่าตัว อีเห็นนี่ละ
เฮ้ยมาครับ
โอ้มันได้ตัวอีเห็น
เฮ้ย
เหนียวเติบทุกคนเลยมานละ
ทำมันให้เต็งนะ
มาฮอดละทีมงานก็ได้หาพักผ่อนแล้วทุกคนได้บัดนี้ก็ หาพักผ่อนเอาเหือเอาแห้ง มื้ออื่นลุยต่อ เอาละมากับนายพรานเพิ่นมานี่ละทุกคนเลยมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้หาอยู่หานอนนี่ก่อนมื้อนี้งั้นคลิปนี้ค่อยก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าพบปกันใหม่ ถือว่าคุ้มอยู่ได้เฮาลุยน้ำ บุขี้ตมมานะมื้อนี้นะ <laughs> คุ้มๆมื้อนี้นะมากะมื้อแรกก็มาเห็นแล้ว หานอนเอาเหือแห้งมื้อหน้าลุยต่อนะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน